ผมสั่งบะหมี่1ก้อนนะครับ แล้วก็ใส่ทุกอย่างพิเศษนะครับคุณผู้ชม โอ้เยอะอยู่ครับ เยอะเลยครับพอดีเลย พอดีอิ่ม สวนป่ากรุงเทพมหานครเฉลิมพระเกียรติใต้สะพานพระปกเกล้าเขตคลองสานนะครับฝั่งตรงข้าม ตรงนี้เป็นถนน พญาไม้ ผมมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางครับคุณผู้ชม ผมผ่านมาหลายครั้งแล้วนะครับร้านนี้ เห็นลูกค้าเขาเยอะมากนะครับก็เลยมาขอรีวิว ตอนนี้ 11 โมงเช้านะครับ ของวันอังคารที่ 30 เมษายน 2567
เราเกิดไป เราเกิดไปเขาก็จะรู้ว่าเรามา เราตักมา
นี่แห้งพิเศษ
แก้วน้ำธรรมดา
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไหม
คือสองเจ้าเลยก๋วยเตี๋ยว ผมไลน์ไปด้วย ไลน์ไปไม่รับไปที่เด็ก แล้วแบบแล้วมันก็ค่อยพาไป เราไม่กลัวว่าไม่ได้ แล้วบอกว่า รับไป แล้วพอ กลับมาหลัง จะได้
เกินวันที่1ก็หมดไหมลอตเตอรี่ไหม
ว่าเราไม่
ที่รีดเหรอ
ที่แล้วเรา แล้วไม่
เดี๋ยวโฆษณาเล่าอยู่ขายดีครับเขาเอง ธรรมดาเราขายดี
แล้วขายดีเนาะ
เราจะเห็นว่าเรา ใจ
ตรงนี้ฮะ
มีเกี๊ยวแห้งพิเศษครับ
ผมหมดเลย
คุยกับเราเอาดีเอาคุยไม่ต้องอะไรเนี่ย ไม่ได้เราไม่ได้ซีเรียสเราซีเรียส ไอ้นั่นไม่ถึงว่าตัว
มากินเรื่อยอยู่บ่อ้าย
อย่างข้าวต้มเนี่ย
เออ
ให้
บ่
ไม่ได้ ให้เขามัดนะเราไม่ให้ เราเลยให้บอกเราไม่ได้ เสร็จแล้วอยู่วัดแจก เราไม่ได้เลย เรา
แล้ว แต่ว่า มันมีเยอะแค่ที่ไหน คนเดียว
แจกทั่ว ได้เขา เอาที่พระให้นะ
มันมีไปตรงนะ เดี๋ยวเรา
500 ให้ เราเองแจกเองไม่กิน ไม่ได้ แต่เรามา ถ้าเรามีของอะไร ให้เราไม่ต้องเสียใจ แต่ถ้าให้ อย่างนั้นเป็นที่เที่ยวเรียกหมดเนี่ย มาให้ เขาบอกว่า นะครับ เราไม่ได้คุยกัน แต่เวลาแม่ก็ 500เวลางานอะไร คนหลัก ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวครับเดี๋ยว โอ้วันนั้นเห็นพี่คนนั้นเขาไปซื้อ ไอ้อยู่ในซอยผม
ไม่ได้ไม่ได้
อืม เออหน้าบัง
ไม่ใช่ระเบียบระบบ คนที่ได้ก็ได้คนที่อดทน แต่ว่าดูดีว่าคนที่ช่วย มาให้เขาทำ ช่วย แต่คนที่ช่วยให้เขาเลย
แกพักอยู่ซอยอะไร พักอยู่ซอยไหน เปล่าเห็นไปซื้อแถวนั้นไง ไปที่นู่น
ที่ก็มา ช่วยให้
พี่ชายได้เมียเนาะเป็นน้องสาว
ติดต่อมาแล้วไม่ได้
ตายไปเลย
มา
ห่างกันประมาณกี่เดือนเนี่ย เหมือนกันกับไอ้ ร้านต้มหมูเห็นไหมกับลูกสาวตายก่อนก็พ่อได้ มันไม่น่าอยู่ใกล้ไว้ไปไล่ๆกันในตอนนี้ ลูกสาวก็หัวใจวายไหมเหรอ
ว่าไม่เกี่ยว
ร้านต้มหมูข้างนอกอ่ะต้มหมูตอนเย็นเห็นไหมร้านตะไคร้อ่ะ ก็เรียกร้านต้มหมู
ทำ
ตายง่าย
อันนี้เขาเห็นทุกครั้งไม่ได้ทำอะไร
อันนี้ ลูกสาวหัวใจวาย
ได้
แล้วก็มาพ่อไปโรงพยาบาลแป๊บเดียวก็ไปแล้วเอา
ได้เยอะ
เป็น
ไปเหลือแต่
เราก็ช่วยเขาได้
บะหมี่แห้ง แยกน้ำต่างหาก
ใครมาก็แจกเลยไม่ได้มอง สบาย
ก็นั่งที่อยู่ก็เห็นอะไรตอน เกินเวลาหรอ เกินปะ
ทำอย่างนี้มาหลายวัน แล้วก็ไม่แก้ไขที่เขาฟังแก้ไข ได้แล้วก็ได้
ชั่วโมงอ่ะ เกินแล้วว่าได้
ก็ได้
ถึงเลยปะ
ไม่เอาผัก ปรุงไปเลยนะ ว่า แล้วก็ปลา เรายังไม่ว่าเอง โพสอะไร อะไรวะที่ฟันไม่เข้า แต่เราก็เลย ว่า คนดูแล้วไม่น่าเกลียด มั่งได้ ไม่จริงจังกับใคร แต่หลายคนนะเราไม่ออก ไม่คิดยังไงเขาเอามาเอาแล้วเอาเปรียบเรา ไม่มาทำ งานจอดรถทั้งหมดและโดน นอนได้ นอนหนักเลยโอ้ก็เล่นไปเล่นคนละงานนี้ก็เล่นไปหมดอ่ะ เขาไม่ยอม ก็เซ็นงานเขาบอกก็เซ็น ก็เล่นเกินมา3-4 พันบาทอ่ะ ก็เซ็นไปแค่800แต่กินไป3,800แล้วนายโกก็มีโทรมานายโกเล่าโทรคนนี้เซ็นคนนี้เซ็น นายโกมีโก ตอนโก แล้วเรื่องว่าล่ะ นั่งเรื่องแล้วเราก็ไม่ยอมให้นะ แต่ก็ว่าไปแล้วครับแต่ก็ยอมให้แต่เราก็ไม่ได้ตังค์ไม่พันห้า อย่างนี้เนี่ยมาก่อนเขาละที5,000ก็ให้1,000หมื่นก็ให้เพิ่ม2,000ก็ให้หรอกไม่เคย
อ่ะ เอาเลยไหม
ให้ปั๊บ โอ้ยหน้าวันมาก็ไม่รู้จะทำอะไร
เอาเลยไหมเนี่ย เริ่ม
ว่าไม่เขาให้แค่800ที่เขาเซ็นนะ แต่ เขาก็ให้แค่นั้นแหละแต่เขาไม่พูดเขา มอง แรกก็ไม่เก็บ แรกก็ไม่ใช่ แต่พอมีโอกาส เขาโตมา เสาร์วันเสาร์เย็น เขาก็ เขาจัดการ เราห้ามไม่ให้เราพัฒนาเขา เรามีกับเขาตลอด งานลูกเขาไม่เคยขาด3 วันเป๊ะๆของเราเคยมาไม่มา
วันไหนบ้าง
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันตั้งแต่กี่โมงไปถึงกี่โมง
อ๋อ 10 โมง
10 โมง
10 โมงครึ่ง
10 โมงครึ่งไปถึงกี่โมง
แล้วแต่มันจะหมด
แล้วแต่จะหมดนะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
เป็นบางวัน
เป็นบางวันถ้ามีโอกาสก็หยุดนะ ราคาที่เท่าไหร่บ้างเป็นราคา
แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
แล้วแต่ลูกค้าสั่งโอ้โหดีมากเลยขั้นต่ำเท่าไหร่
30 35
ขั้นต่ำ30 35 ร้านนี้ขายมา20 กว่าปีเลยนะพี่นะ20 กว่าปีเลยนะมีชื่อร้านไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีชื่อร้านนะพี่ชื่ออะไร
ส่วนมากเขาจะเรียกบะหมี่เกี๊ยวธรรมดา
บะหมี่เกี๊ยวธรรมดา ไม่มีชื่อร้านนะครับคุณผู้ชม
เรียกว่าบะหมี่ป๊อกป๊อก
บะหมี่ป๊อกๆนะ
เรียกบะหมี่สะพานพุทธ
บะหมี่สะพานพุทธนะ บะหมี่ป๊อกๆสะพานพุทธบะหมี่สะพานพุทธนะ
คิดดูสิ ขายมาตั้งแต่ลูก2 ขวบ
คือว่างเลย ไม่ได้คือว่าง
อันนี้นั้นไม่เห็นว่าก็ได้
เดี๋ยวก็ไม่ได้หยุดแล้วเที่ยงเลย
นั่งอย่างไปกินน้ำเรื่อยๆตัว
ยำใบเลยบอก
แดดมันเนาะ
บริการส่งถึงบ้านดีกว่าเราอีก
ไม่ยากนะบ่ผิดแล้วใส่5 เม็ดก็ยังบ่ผิดอยู่เลย
ฮ้อนหลายอย่างได้ก็ว่าเกิดประโยชน์วะ
อากาศร้อนๆนี่ใคร
ก็รู้สึกเลยเนาะ
เซเว่นกินอย่างเดียว